สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่น้องทาง สปป.ลาว แล้วก็พี่ๆ เพื่อนๆ ช่องทาง YouTube ด้วยกันนะครับผม ที่เข้ามาติดตามคอมเมนต์พูดคุยนะครับ ให้กำลังใจนะครับผม ครับผม มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผม กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ 26 เดือน 11 2564 นะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ สูตร 1 เม็ดเดียวนะครับ ของวันที่ 26 นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็งวดที่แล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆ คนนะครับผมเนาะ นะครับ แนวทางงวดที่แล้วก็หลุดไปนะครับในสูตรนี้นะครับผม เพราะว่าให้เด่น 3 ไปนะครับในงวดที่แล้ว ก็กราบขอโทษขออภัยเนาะครับ แนวทางกับมีหลุดมีเข้านะครับผมเนาะ นะครับ สำหรับแนวทางงวดนี้นะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับผม มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม รับชมแล้วชื่นชอบนะครับ ค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ รับชมแล้วไม่ถูกใจก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ สำหรับตัวเด่นในงวดนี้นะครับผม ตัวเด่นในงวดนี้ก็รู้สึกว่ามั่นใจนะครับ มั่นใจกว่างวดที่แล้วนะครับผม ผมให้เด่นไปที่ 8 นะครับ เด่นไปที่ 8 แล้วก็ 9 นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับ ผมให้ไปที่ 8 นะครับ คิดว่า 8 น่าจะยังอยู่นะครับผม เด่น 8 เด่น 9 วิ่งรูดที่ 8 นะครับ 8 ก็จะมีนะครับ 80 81 82 83 84 85 86 87 88 แล้วก็ 89 นะครับผม นี่นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อย หลักร้อย 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ที่ผมชอบนะครับ งวดนี้ให้ไปที่ 2 นะครับผม 289 285 นะครับผม สำหรับ 3 ตัวผมจะให้ไปแค่ 2 ชุดนะครับ สำหรับเลขเด่นนะครับ จะให้ไปชุดวินด้วยนะครับ 4 ตัวนะครับผม จะให้ชุดวินไปด้วยนะครับ สำหรับแนวทางงวดนี้ 7 9 79 นะครับ 7985 นะครับผม สำหรับชุดวินนะครับ ที่ผมจะให้ไปลองพิจารณารับชมดูนะครับ นี่นะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับ 2 ตัวก็จะเจาะให้ 4 คู่นะครับ ที่ชอบส่วนตัวนะครับ ก็จะมี 82 นะครับผม 89 85 แล้วก็ 86 นะครับผม ก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับ สำหรับ 3 ตัวก็ที่ชอบก็นี่เลยนะครับ 289 นะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนออกไปนะครับ ขอกำลังแรงใจนะครับผมเนาะ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมเนาะ แนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับเนาะ เข้าทุกงวดก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผม มีโชคลาภในแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 26 เดือน 11 2564 นะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ